สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทานอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เรามาดูริบบิ้นเลยค่ะว่าเราจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีริบบิ้นนะคะ ริบบิ้น มีกรรไกรนะคะ มีเหรียญ ริบบิ้นที่เราจะใช้วันนี้ขนาดความยาวอยู่ที่70 เซนนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 12 มิลนะคะ เราจะใช้อยู่จำนวน 4 เส้นนะคะ ตัดด้านปลายทั้งสองด้านให้เป็นแหลมแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เพื่อสะดวกในการดูแล้วก็ง่ายในการมองนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นสี แต่ถ้าเพื่อนๆชำนาญแล้วก็จะทำเป็นสีเดียวกันก็ได้นะคะ เราจะพับแบบนี้นะคะ ให้ห่างกันประมาณ 3 เซนนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ส่วนด้านท้ายเราจะบีบให้เป็นรอยแบบนี้นะคะ บีบให้เป็นรอยแบบนี้นะคะ เราจะใช้ความยาวอยู่ด้านบนเสมอนะคะ อยู่ด้านบนเสมอ เริ่มเลยนะคะ เราจะวางริบบิ้นไว้2เส้นนะคะ เส้นที่1 เส้นที่2นำมาคล้องเส้นที่1ให้ได้รูปแบบนี้นะคะ เส้นที่3นำมาคล้องเส้นที่2นะคะ คล้องเส้นที่2ให้ได้แบบนี้ ด้านบนจะเป็นเส้นยาวนะคะ เส้นที่4นะคะ เส้นที่4นำมาสอดลอดผ่านเส้นที่1นะคะ สอดลอดผ่านเส้นที่1แบบนี้นะคะ แล้วดึงเส้นที่3ลอดผ่านห่วงแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ฐาน4แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่เหรียญก็ใส่ตอนนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะใส่ตอนลูกส้มก็ได้นะคะ ถ้าเราจะใส่ก็ใส่ตอนนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ใส่ตอนนี้ก็ไปใส่ตอนลูกส้มก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะดูให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ พอได้ฐาน4แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเริ่มทำฐาน8นะคะ เราจะใช้เส้นด้านบนของทุกๆเส้นนะคะ ข้างล่างพับเฉียงขึ้นไปบนขวา ด้านขวาพับเฉียงขึ้นไปบนซ้ายนะคะ ส่วนด้านบนพับเฉียงลงมาด้านซ้ายนะคะ เราจะเหลืออยู่1เส้น ให้นำมาสอดตรงเส้นสีม่วงนี้นะคะเพื่อนๆนำมาสอดตรงเส้นสีม่วงนะคะ โดยสอดแบบนี้ นะคะ สอดแบบนี้ ดึงนะคะ แล้วบีบให้กระชับแบบนี้นะคะ เราจะได้ฐาน8เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะยกขึ้นมา4เส้นนะคะ เพื่อนๆจะยกเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เพื่อนๆ เราจะใช้เส้น 1 2 3 4 นะคะ เส้นที่1 เส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะ เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ จะได้รูปแบบนี้ ด้านล่างจะเหลือ4เส้น ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะหยิบข้างล่างลงไปไว้ข้างล่างแล้วหยิบด้านล่างสลับขึ้นมาด้านบน จนข้างล่างหมดทั้ง4เส้นนะคะ เราจะวางลงไป1เส้น หยิบข้างล่างขึ้นมาแทน1เส้นนะคะ เราจะหยิบข้างบนลงไปข้างล่าง หยิบด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ หยิบด้านบนวางลงไป หยิบด้านล่างสลับขึ้นมา วางด้านบนลงไป หยิบด้านล่างสลับขึ้นมานะคะ ด้านล่างของเราก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ด้านบนเราก็จะเหลือ4เส้นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะวางริบบิ้นลงไป1เส้นนะคะเพื่อนๆวางลงไป1เส้นนะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นบนมือ3เส้นนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะสอดเก็บนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้เส้นสีขาวเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะเพื่อนๆ เป็นเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะ เป็นเส้นที่อยู่ติดกับเส้นที่เราวางลงไปเมื่อกี้นะคะ เราจะหยิบเส้นสีขาวนะคะ สอดนะคะ เราจะหยิบลงมาสอดนะคะ เส้นสีขาวนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะสอดนะคะ เราจะใช้เส้นสีขาวนี้สอดนะคะ เราจะสอดเส้นสีขาวนี้เส้นเดียวนะคะเพื่อนๆ สอดเส้นสีขาวเส้นเดียวนะคะ เส้นสีเหลืองเราจะใช้สอด2เส้นก็คือเส้นสีขาวและเส้นสีม่วงนะคะ ก็ดึง ส่วนเส้นสีเขียวเราจะใช้สอด3เส้นก็คือสอดผ่านเส้นสีขาว สีม่วงและสีเขียวนะคะ สอดทะแยงออกไปแบบนี้นะคะ สอดทะแยงออกไปแบบนี้นะคะ เราก็ดึง แล้วเราก็รวบริบบิ้นเข้าไปให้กระชับแบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้ตึงทุกเส้นนะคะ ดึงริบบิ้นให้ตึงทุกเส้น อย่าให้เส้นริบบิ้นบิดผิดรูปนะคะ ให้ได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราทำถูกนะคะเพื่อนๆเกลียวเขาจะหมุนตามกันแบบนี้นะคะ เกลียวเขาจะหมุนตามกันแบบนี้พลิกกลับด้านมาค่ะพลิกกลับด้านมานะคะ ดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งทุกๆเส้นนะคะ ดึงให้กระชับอีกทีทุกๆเส้น ขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะพาดริบบิ้น เพื่อนๆจะใช้เส้นไหนก็ได้นะคะเราจะใช้เส้นนี้ฝั่งซ้ายมือนะคะเพื่อนๆเราจะใช้เส้นสีเหลืองนี้ก่อนนะคะเราก็จะนับไป1 2 3เราก็จะพาดริบบิ้นลงไปหน้าเส้นที่3นะคะเราก็กดไว้ด้านล่างนะคะ โดยผ่าน3เส้นแบบนี้นะคะ เส้นสีม่วงสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะคะ พาดลงไปแบบนี้นะคะ เส้นถัดไปเราจะทำวนไปทางซ้ายนะคะเราก็พาดลงไปนับไป1 2 3นะคะ ก็พาดลงไปแบบนี้กดไว้ด้านล่างค่ะ เราก็ทำวนไปเรื่อยๆจนเหลือริบบิ้นในมือ3เส้นนะคะเราก็หยิบมา1 2 3นะคะ พาดลงไป นะคะ พาดลงไปแบบนี้ เราก็จะทำเส้นสีเหลืองถัดมาแล้วก็นับไป1 2 3นะคะ แล้วก็พาดไป นะคะ ริบบิ้นเราก็จะเหลืออยู่นะคะ เหลืออยู่4เส้นเราก็พาดไปอีกเราจะทำเส้นนี้นับไป นะคะ1 2 3นะคะ เราก็พาดลงไปเลยแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเราก็จะเหลืออยู่3เส้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะขั้นตอนถัดไปเราจะสอดเก็บนะคะเราจะสอดเก็บโดยเราจะ มือคือเส้นสีขาวนี้นะคะเราจะมาสอดตรงเส้นสี เหลืองนี่นะคะเพื่อนๆเป็นเส้นที่อยู่ติดกับเส้นที่เราพาดลงไปสุดท้ายนะคะเราจะสอดเส้นสีเหลืองนี้เพียงเส้นเดียวนะคะ สอดแบบนี้ ดึงค่ะ เส้นสีม่วงนะคะเพื่อนๆถัดมาเราจะสอดเส้นสีเหลืองและสีม่วงนะคะ สอดแบบนี้นะคะ ดึงค่ะ ส่วนเส้นสุดท้ายนะคะเราจะสอดสี เหลืองม่วงขาวนะคะเส้นจะโผล่ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ พอสอดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับทุกๆเส้นนะคะ ดึงให้กระชับพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแล้วดึงให้กระชับอีกทีนึงนะคะ ดึงให้กระชับอีกทีนึงนะคะเราจะได้แบบนี้ ขั้นตอนถัดไปนะคะเพื่อนๆถ้าลูกส้มเราไม่กลมเราก็บีบหมุนๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดึงให้กระชับ ทุกๆเส้นนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้เลยนะคะขั้นตอนถัดไปเราจะสอดเก็บนะคะเพื่อนๆเพื่อความให้ลูกส้มเราแน่นอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะเราจะเริ่มเส้นนี้นะคะเราจะสอดตรงหน้าเส้นของตัวเองนะคะเพื่อนๆเราจะสอดตรงหน้าเส้นของตัวเองนะคะ เพื่อให้ผ่านออกไป3เส้นนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะสอดผ่านแบบนี้ เราจะสอดที่หน้าเส้นตัวเองแล้วก็ผ่านไป1 2 3นะคะก็ดึงออก สอดที่หน้าเส้นตัวเองนะคะ ผ่านออกไป3เส้นจะตามแนวของเส้น เลยนะคะ เราก็จะสอดให้ครบทั้ง8เส้นเลย นะคะพอเราสอดเสร็จนะคะเส้นเขาจะลงไปอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้เลยถ้าใครไม่ทันหยุดวิดีโอไว้นะคะ สอดไปแบบนี้ทุกๆเส้นเลยข้ามไปทุก3เส้นนะคะเราก็ดึงนะคะพอได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับทุกๆเส้นนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้เลย พลิกกลับด้านมาค่ะพลิกกลับด้านมานะคะเราจะทำในส่วนของกลีบด้านในนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะไม่เป็นไร นะ เราจะทำเส้นนี้ ดึงมาทางขวานะคะเพื่อนๆดึงมาทางขวา หักปลายเส้นลงนะคะเพื่อนๆหักปลายเส้นลงแบบนี้ แล้วก็สอดลงไปที่หน้าเส้นของตัวเองนะคะ สอดลงไปที่หน้าเส้นของตัวเองแล้วโผล่ออกไป3เส้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ โผล่ออกไป3เส้นแบบนี้แล้วก็ดึงค่ะ ดึงนะคะ ดึงมาด้านขวา ดึงมาด้านขวาม้วนปลายลงแบบนี้นะคะสอดนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้ ดึงมาด้านขวานะคะดึงมาด้านขวาม้วนแบบนี้ นะคะม้วนแบบนี้ ม้วนให้ได้แบบนี้นะคะแล้วก็สอดหน้าเส้นของตัวเอง ผ่านออกไป3เส้นนะคะ1 2 3นะคะก็ดึง นะคะดึงแบบนี้ นะคะ ต่อไปเราจะทำไปทางขวานะคะดึงมาทางขวา ม้วน ม้วนมาแบบนี้นะคะม้วนมาแบบนี้ สอดค่ะ สอดแบบนี้เลย ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ดึงมาทางขวา ม้วนปลาย นะคะ สอดค่ะ ดึงเส้นมาทางขวา สอด ทุกๆเส้นทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดึงแล้วก็จัดอีกทีหนึ่งนะคะ ดึงเส้นมาทางขวาสอด ดึงเส้นมาทางขวา เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็มาจัดกลีบอีกทีนึงนะคะจัดกลีบอีกทีนึง นะคะเพื่อความสวยงามนะคะ เพื่อความสวยงาม เพื่อนๆจะชอบแบบฟูๆหรือว่าแบบ ชิดๆกันก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะทำกลีบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราก็จะดึงมาทางขวานะคะเพื่อนๆดึงมาทางขวา แล้วก็ทำเป็นกรวยแบบนี้นะคะเพื่อนๆเส้นที่เราจะสอดนะคะเพื่อนๆเรามาดูเส้นที่เราจะสอดก่อนเราจะสอดตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ ดึงมาทางขวา ทำเป็นกรวยนะคะ แล้วก็สอดค่ะ สอดแบบนี้นะคะ สอดลงไปเลยค่ะ แล้วเส้นก็จะผูกแบบนี้นะคะเราก็ดึง นะคะ เขาจะได้แบบนี้ นะคะ ดึงมาทางขวา ทำเป็นกรวยนะคะสอดค่ะ ดึงค่ะ ดึงมาทางขวาทำเป็นกรวย ดึงมาทางขวาทำเป็นกรวย ดึงมาทางขวานะคะทำเป็นกรวย ดึงมาทางขวาทำเป็นกรวย เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็มาดึงจัดกลีบอีกทีนึงนะคะเพื่อความสวยงามนะคะ เพื่อความสวยงาม นะคะจะได้แบบนี้นะคะด้านหลังเราก็ตัดออกได้เลยนะคะ ด้านหลังเราก็ตัดออกเว้นไว้ประมาณ2เซนนะคะเพื่อนๆเว้นไว้ประมาณ2เซนนะคะ เว้นไว้ประมาณ2เซน นะคะ เราก็จะสอดเก็บเลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะสอดเก็บเลย แบบนี้เราจะใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ สอดเก็บแบบนี้นะคะ สอดเก็บแบบนี้เลย ง่ายๆนะคะ สอดเก็บแบบนี้เลย คลิปนี้เราจะทำริบบิ้นต่างสีให้ดูนะคะ เพื่อว่าจะได้ง่ายในการมองนะคะ ด้านหลังก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆด้านหน้าจะได้แบบนี้ นะคะ เพื่อนๆจะใช้ริบบิ้นแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าเราทำได้แล้วเราก็ค่อยใช้สีเดียวกันนะคะ จะมองยากนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะเราจะใส่เหรียญด้านหลังได้นะคะเพื่อนๆเราจะหมุนเข้าไปแบบนี้นะคะ หมุนเข้าไปแบบนี้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ หรือจะใส่ตอนลูกส้มนะคะ ก็ได้นะคะ แบบนี้ง่ายๆเลย เหรียญโปรยทานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนดูอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ